ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านต่อสู้จนเป็นที่หนึ่งดวงนี้ไม่แพ้ใครดวงอำนาจบนบารมีวาสนาโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเจ็ดไม้เท้า มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม2เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปักธงรอชะตาชีวิตสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมดวงแบบนี้เขาเรียกว่าออกบ้านนะครับผมซื้อบ้านซื้อรถนะครับผมรถใหม่ป้ายแดงสร้างบ้านหลังโต เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกหวยรางวัลที่1ทำไมจะไม่ได้เพราะฉะนั้นดวงยิ่งใหญ่แบบนี้เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านมองการไกลกันอนาคตปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง Judgment นะผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีสาให้ร้ายนะครับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวเพราะนั้นค่อยๆเริ่มต้นปฏิบัติดอย นะครับเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตา มันเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นแต่อะไรบางอย่างก็เข้ามาประจบประแจงถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมถ้าไม่ดีจะมีคนประจบประแจงเหรอ นะครับผม Hierophant บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมชะตาจะรับทรัพย์โดยโชคมีดดาบปักตรงกลางใจ เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเหรียญใหญ่เริ่มบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดแล้วผมดวงชะตาสวรรค์ส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่านแล้วเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับจะเรียกว่าเทวดาโอนเงินมาให้ก็ไม่เรื่องแปลกเพราะว่าบนสวรรค์ส่งมอบเหรียญใหญ่เริ่ม นะครับโอนมาแล้วนะผมเป็นเศรษฐีเงินล้าน The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายพระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็ม นะคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบพระราชาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด เพราะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลได้รับการลื่นเริงสังสรรค์ได้รับการต้อนรับจากใครบางคน เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปฏิบัติดอยค่อยๆริเริ่มต้น มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นหายพิเทศบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดนับรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตาแบบนี้ให้ท่านระแวดระวังเป็นพิเศษเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา เทมเรนนะครับท่านจะได้เกิดความคล่องตัวไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสมนเสน่ห์มนจันทราใช้ให้เป็น นะผมดวงชะตากล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งมหาประยองนะมันจะรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะมนเสน่ห์มนจันทราเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกเกิดความประสบความสำเร็จนะเซ็กแอปเพียวดึงดูดใครบางคนเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเพราะนั้นช่วงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีมนต์เสน่ห์อะไรบางอย่างทำให้ใครเห็นใครรักสาวรักสาวหลงนะผมในที่ทำงานก็แอบชอบคุณเป็นอย่างมากไปไหนเนี่ยมันตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์ไปหมด นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดนะท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินนับถือดาบตั้งขึ้น นะผมการที่ท่านเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเหมือนมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดการพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดเพราะนั้นเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียอย่าไปกลัวนะผมดวงชะตาแบบนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต นะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองให้ท่านเลือกหนทางสว่างนะผมว่าจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาไปทางซ้ายบ่งบอกถึงการสนุกสนานรื่นเริงสังสรรค์ไปทางขวาบ่งบอกถึงครอบครัวตำแหน่งหน้าที่การงานอาหารการกินนะผมเพราะฉะนั้นเลือกให้ดี นะผมถ้าท่านเลือกพร้อมแล้วฉันจะไม่โสดแล้วไปทางขวาครับถ้าท่านเลือกพร้อมขอยังเป็นโสดอยู่ยังสนุกสนานอยู่ไปทางซ้าย นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานางฟ้าบนสวรรค์จะดลบันดาลให้ท่านเจริญรุ่งเรือง จะดลบันดาลเสกเนรมิตนะครับดลบันดาลให้ท่านได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะพยายามทำตัวจิตใจให้อ่อนโยนนะผมท่านจะได้รับถ้วยทองถ้าท่านจึงทำจิตใจแข็งกระด้างไม่เจอผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยกราบไหว้นะผมดูถูกเหยียดหยามด้วยซ้ำไปอย่างนั้นจะโดนจัดหนักจัดเต็มนะ The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะผมการที่ท่านชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดนะโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะผมตกตำแหน่ง Empress กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดนะผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถึงแม้ฟ้าผ่าลงมาดังเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้เห็นโอกาสทอง นะโอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านท่านจงคว้าไว้ไม่ใช่ปล่อยให้มันบินผ่านไป แล้วจะมาร้องไห้กระจองงองแงทีหลังไม่ได้บอกว่าดวงข้าพเจ้าไม่ดีไม่จริงเรื่องราวต่างๆก็เองมันปล่อยให้มันผ่านไปเองช่วยไม่ได้ นะจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จจงรับพลังบวกเข้าไว้ นะผมใครบอกว่าท่านดีถูกต้องแล้วครับใครบอกว่าท่านรวยถูกต้องแล้วครับใครบอกว่าท่านจะถูกหวยถูกต้องแล้วครับใครบอกว่าท่านจนไม่จริง เพราะนั้นอย่าไปรับพลังลบการที่ท่านส่งมอบด้วยท่านส่งมอบด้วยแก้วแหวนเงินทองอำนาจบารมีวาสนาท่านจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเพราะนั้น ดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้นะหมอซันจะได้ดูให้กับท่านมากๆนะครับนะผมขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับผมสวัสดีครับ